สามวันเกิดนะคะที่หาเงินเก่งในทางกลับกันเนี่ยใช้เงินโคตรจะเก่งเลยนะคะ เอาละค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นสามวันเกิดของท่านหรือเปล่าก่อนอื่นนะคะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้คุณครูพี่พรด้วยนะคะอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุน้อมรับคำทำนายสมหวังดังคำทำนายด้วยนะคะ สามวันเกิดนะคะที่หาเงินเก่งมากๆเลยแต่เวลาใช้เนี่ยใช้โคตรเก่งเลยนะคะก็มีอยู่สามวันสามวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่งเป็นคนขยันเป็นคนกลัวจนเป็นคนที่เรียกว่าโอ๊ยสุดๆในเรื่องของการหาเงินเลยทีเดียวแต่ไม่รวยเพราะว่าเป็นคนใช้เงินเก่งมากบทจะใช้ใช้ไม่คิดบทตนีตนีใจหายนะคะเป็นแบบนี้นะคะที่สำคัญเลยต้องบอกว่าสามวันเกิดนี้นะคะหาเงินเก่งเก็บเงินแต่หมดเวลาเก็บเป็นก้อนๆเพื่อจะเอาไปทำอะไรเนี่ยมีเหตุจะต้องใช้ไปก่อนตลอดเลยนะคะ สามวันเกิดนี้ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะทำไมจึงเป็นแบบนี้นะคะ มีเหตุผลนะคะต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรคำนึงถึงยศศักดิ์คำนึงถึงเกียรติยศเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์เนี่ยหลายคนเนี่ยเป็นคนที่บางครั้งเนี่ยหน้าใหญ่ใจโตนะคะชอบเลี้ยงคนนั้นคนนี้นะคะใครมาดูถูกหน่อยนึงจะต้องแสดง power ให้เขาเห็นว่าเรานี้ดีพอเราเนี่ยแม้เก่งเจ๋งโดนหลอกเสียเงินนะคะมันเป็นแบบนี้นะคะเป็นลักษณะนี้นะคะคนที่เกิดวันจันทร์เหมือนกันชอบช่วยเหลือผู้คนบริการคนเป็นคนชอบเข้าสังคมแคร์สังคมแคร์เพื่อนฝูงแคร์ผู้อื่นมากกว่าใจตัวเองเป็นแบบนี้นะคะส่วนคนวันศุกร์เป็นคนที่อยากให้คนอยู่ใกล้มีความสุขอยากให้คนใกล้ตัวมีความสุขแสดงออกยิ้มแย้มแจ่มใสกลับบ้านไปร้องไห้นี่คือ คือคนเกิดวันศุกร์ คนวันอาทิตย์เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะคะเพราะฉะนั้นสามวันเกิดเป็นคนที่หาเงินเก่งขยันมีเงินเข้ามามากเงินเหมือนน้ำเอามือจุ่มลงไปในน้ำอ้าวติดมือมาจึ๊กๆนะคะเป็นแบบนี้บางคนเนี่ยหาเยอะใช้เยอะมากกว่าหาเป็นแบบนั้นเมื่อคุณรู้ตัวว่าเกิดสามวันนี้คุณต้องเก็บหอมรอมริบนะคะอียาหน้าใหญ่ใจโต คุณอย่าไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองคุณอย่าไปเหมือนกับว่ารักคนอื่นเกินไปนะคะจะให้คนอื่นมากเกินไปแปลกนะคะบางครั้งเนี่ยให้คนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้าน นะคะ ไอ้บทที่จ่ายเงินให้นอกบ้านเพื่อนฝูงเนี่ยโอ๊ยจ่ายสุดๆเลยกล้าจ่ายไม่คิดเสียดายเลยนะคะ แต่คนใกล้ตัวเนี่ยบางทีเนี่ยพ่อแม่บ้างญาติพี่น้องบ้าง คนร่วมสายเลือดเดียวกันน่ะคิดมากคิดเล็กคิดน้อยนะคะคิดแบบ มีติดอยู่ในใจตลอดเลยมันจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสามวันเกิดเนี่ยที่หาเงินเก่งและใช้เงินโคตรเก่งเนี่ยจะต้องเก็บให้ดีระวังในการใช้ตังค์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์แล้ววันศุกร์นะคะ